สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสเปนเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมีจะมีอยู่ สี่ คู่ หนึ่ง มุมนะครับเป็นเซเรียตาดีทั้งหมดเลยครับคู่แรกครับปามาพบกับเอซีมอนซาครับในเวลาสามทุ่มตรงครับคู่ต่อมานะครับเอมโปรีพบกับเจนัวครับในเวลาสามทุ่มตรงเช่นเดียวกันเลยครับคู่ต่อมาครับกายารีพบกับอินเตอร์มิลานครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับคู่ต่อมาครับลาซิโอครับพบกับอตาลันต้าครับในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
คู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซเรียตาลีครับระหว่างปามาพบกับเอซีมอนซาครับเกมล่าสุดนะครับมอนซาเปิดบ้านเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอีกเกมครับปามาเปิดบ้านเสมอไปศูนย์ประตูศูนย์ครับและที่ทางฝั่งปามาครับฟาบิโอเบเกียครับหมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังอย่างยอร์ดานโอโชริโอโรตโรวาเลนติกองกลางอันเดรสเบนาเบแล้วก็นาวูเอลเอเซเวชมาเตอุสโควาสกี้ที่ยังพากันบาดเจ็บอยู่ครับและอาจจะถอนตัวโวโยคูริบารีครับผมตัวสำรองบางตัวเพราะทำผลงานไม่ค่อยจะดีครับส่งตัวของอองตวนไฮโนครับผมลงทำหน้าที่แทนครับนอกจากนั้นเนี่ยไร้ปัญหาครับเข้าจะโบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างโยฮันบอนนี่และที่ทางฝั่งมอนซาครับเรฮันโดเนสตาครับมีปัญหาตัวนี้บาดเจ็บเยอะมากครับจนใช้งานตัวหลักๆอย่างกองกลางมันเตโอเปซิน่ากองกลางอย่างมินรานยูริชข่าวดีคือใช้ตัวของดานิเอลมาเดนี่พ้นโทษแบนกลับขึ้นมาครับเข้าจะโมสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยมีสองตัวรุกอย่าง ดานิเอล มาดินี จาลูก้า ปารากี ปาราดีช่วยกันปั่นเกมให้หน้าเป้าตัวเก่งอย่างดานี่ โมตาครับฟอร์สนะครับประมาณดับที่สิบห้าเกมล่าสุดไปเยือนเอโซมาแพ้ศูนย์ประตูต่อห้าฟอร์มล่าสุดแพ้สามเกมต่อกันในบ้านเนี่ยแย่กว่าครับเกมเยือนซะอีกแข่งในบ้านเก้าเกมชนะสองเกมเสมอสองเกมแพ้ถึงห้าเกมหาชนะยากมากเลยครับทีมน้องใหม่ฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับเสี่ยงลงไปโซนตกชั้นได้ครับมอนซาอันดับที่ยี่สิบทีมบวยเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ยูเวนตุสหนึ่งประตูสองครับฟอร์มล่าสุดแพ้สี่เกมต่อกันในทุกรายการในลีกแพ้สามเกมไม่ชนะมาเก้าเกมโดยแพ้หกเกมฟอร์มห่วยมากครับหาทางฟื้นคืนยากมากในเกมนี้ครับปามาคงเป็นโอกาสที่ดีที่จะกลับมาชนะได้เดินหน้าเกมรุกเต็มที่แน่นอนทีมเยือนมอนซาเจอทีมน้องใหม่คงเปิดเกมแรกเช่นกันครับไม่มีอะไรเสียแล้วครับเกมนี้ครับว่ามอนซาไม่น่าแพ้เกมเยือนเนี่ยแพ้ยากส่วนใหญ่เสมอครับยิงก็ยิงมาได้แค่ห้าเกมติดโอกาสเสมอสูงห่วยด้วยครับเชื่อได้ครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟันธงกับรองมอนซาครับสักครู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอิตาลีเช่นเดียวกันเลยครับระหว่างเอมโปลีพบกับเจนัวครับผลงานเจอกันล่าสุดเอมโปลีเปิดบ้านเสมอไปศูนย์ประตูศูนย์ครับในการจะมาเสมอสี่เกมต่อกันภาพรวมเอมโปลีชนะหนึ่งเกมเสมอห้าเกมแพ้สี่เกมถ้าที่ฝ่ายเอมโปลีครับเบเนโตดาเวซ่าครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บถึงสิบรายด้วยกันครับตัวตัวสำรองตัวจริงหลักๆอย่างกองกลางกองหลังกองหลังมาเตียสวิติกองกลางนิโคลัสฮาวอัลเบโตกราซีกองหน้าเปียโตเปเลนินีโอราโซโลเปเกนครับผมข่าวดีคือกองหลังตัวเก่งอย่างมาเตียสเดชิโร่พ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับเขาว่าจะหมบสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยมีสองตัวรุกอย่างยูเซฟมาเรเซบาสติโนเอสปิชิโต สร้างสรรค์เกมให้กับโรเรนโชโคลัมโบทำหน้าที่หน้าเป้าต่อไปครับและที่ฝั่งเจนัวครับพาทริกเวียราหมดสิทธิงานของกองหลังอย่างเฮอร์เนสอาฮานอร์กองกลางลูรัสมาเลสลอฟสกี้กองหน้าอย่างจูเนียร์เนซิอาสครับผมและยังผ่านบาดเจ็บอยู่ครับหน้าที่ผู้เล่นจากเกมล่าสุดเป็นหลักครับว่าจะหมดสี่ต่อสาม สามโดยมีสองประสานเกมรุกอย่างอาริฮันโดโซโลรีอันเดียสปินามอนติวิทยาช่วยกันไล่ล่าสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับเอมโปเรียมอันดับที่สิบเอ็ดเกมล่าสุดไปเยือนอาตาลันตาแพ้สองต่อสามครับฟอร์สุดแพ้สองเกมต่อกันเจ็ดเกมล่าสุดชนะหนึ่งเกมเสมอสามเกมแพ้สามเกมหาชัยชนะยากมากเลยครับเจนัวอันดับที่สิบสามเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้นาโปลีหนึ่งต่อสองครับฟอร์สุดแพ้ตอนนี้ก็ไม่ชนะมาหกเกมติดฟอร์มโดยรวมแล้วออกไปทางเสมอเยอะครับแต่เป็นเกมเยือนที่แพ้มาสามเกมติดโดยชนะสองเกมไม่ธรรมดาเลยครับในเกมนี้ครับเจอกันสองช่วงหลังเนี่ยสองทีมนี้เสมอกันเยอะครับเอมโปลีเนี่ยเจ้าบ้านลงใส่เต็มที่หวังชนะครับทีมเยือนเจนัวตั้งรับรองสองกับเกมนี้ครับว่าเจนัวไม่น่าแพ้ครับเสี่ยงลองเล่นลุ้นเจนัวเบียดชนะได้สกอร์ครับเจนัวชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับฟันโนกับรองเจนัวไม่น่าแพ้ครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซตารีครับระหว่างกายารีพบกับอินเตอร์มิลานครับผลการเจอกันเกมล่าสุดนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านไปสอง สองต่อสองครับในการเจอมากายารีชนะหนึ่งเกมเสมอสองเกมแพ้เจ็ดเกมสู้ไม่ได้ครับถ้าเทียมฝั่งกายารีครับกุนซืออย่างดาวิเดนิโคลาหมดสิทธิ์งานของกองหลังเยรี่มีนาแล้วก็กองหน้าอย่างซิโตรุมบูโวครับนอกจากนั้นจะได้ประทันตัวผู้เล่นนะครับจะมีคนอื่นมาเสียบแทนอย่างเยรี่มีนาที่บาดเจ็บไปเกมล่าสุดครับต้องบอกคาดว่าจะมาหกสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างโรเบโตปิโครีพร้อมพักบอลแล้วแลสกอร์เกมในวันนี้ครับถ้าเทียมฝั่งอินเตอร์มิลานครับกุนซืออย่างชิมเน่ซากิหมดสิทธิ์งานของกองหลังเบนจามินปาวาฟรานเชสโกอาชบีมาเตโอดาเมียนยังพากันบาดเจ็บอยู่ครับได้ที่ผู้เล่นจากเกมล่าสุดเป็นหลักข่าวดีล่าสุดคือเขาว่าจะหมดสามต่อห้าต่อสองครับโดยมีสองกองหน้าอย่างราโตโรมาติเนสมาคุตุลามช่วยกันยิงตูเกมวันนี้ฟอร์สุดครับกายาที่อันดับที่สิบแปดโซโลชันเกมล่าสุดไปเยือนเอซีเวนิสแพ้หนึ่งต่อสองครับฟอร์สุดแพ้สี่เกมเดียวกันสิบเกมล่าสุดชนะได้แค่หนึ่งเกมแพ้เจ็ดเกมดำหนึ่งสุดฟอร์มในบ้านยังพอมีหวังครับเพิ่งชนะได้สองเกมในห้าเกมหลังสุดในบ้านครับอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าอันดับที่สามเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโคโมสองต่อศูนย์ครับฟอร์สุดในลีกยังโหดอยู่ครับไม่แพ้เข้ามาสิบเอ็ดเกมติดต่อกันโดยชนะสี่เกมกำลังร้อนแรงอยู่นะครับตอนนี้ตามจ่าฝูงอยู่สามคะแนนแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมครับในเกมนี้ครับกายาที่ในบ้านแพ้มาสี่เกมติดสองแวแพ้อีกแล้วครับเจอของหนักเลยครับเน้นรับลึกหวังเสมอทีมเยือนอินเตอร์มิลานแม้กองหลังจะเจ็บหมดแต่เกมรุกยังเล่นได้ดีเกมนี้เข้าอินเตอร์มิลานน่าจะบุกชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ครับอินเตอร์มิลานชนะสองต่อศูนย์ครับฟันโนครับอินเตอร์มิลานชนะครับสกอร์สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลแซตารีเช่นเดียวกันครับระหว่างลาเชลพบกับอาตาลันตาครับพอเจอกันเกมล่าสุดนะครับอาตาลันตาเปิดบ้านชนะไปสามต่อหนึ่งครับในการจะมาลาเชลชนะสามเกมเสมอสองเกมแพ้ห้าเกมเป็นรองพอสมควรเลยครับถ้าที่ฝั่งลาเชลครับกุนซืออย่างมาโกโบรนี่หมดสัญญางานกองกองกลางมาติอัสเปซิโนกับกองหน้าเทียนี่นอสลินเปโดสามผู้เล่นยังบาดเจ็บอยู่ครับนอกจากนั้นเป็นไร้ปัญหาเขาจะบวกสี่ต่อสาม สามโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างบูราเดียวาเลนตินกาเซยานอสมาเตียคาชคานีช่วยกันล้างสารเกมในวันนี้ครับถ้าที่ฝั่งอาตาลันตาครับกุนซืออย่างจานเปโรกัสเปโรนี่ครับหมดสัญญางานกองกองหลังอย่างจอโจสกาวินีกองหน้าจานลูคัสสกามังกาแล้วก็มาเตโอเลเตกีครับที่ยังพากันบาดเจ็บอยู่ข่าวดีคือตัวของมาเทนเรนรูนครับผมกองกลางสารพัดประโยชน์พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับทั้งหมดครับว่าจะมาบกสามต่อสี่ต่อหนึ่งต่อสองครับโดยมีสองกองหน้าอย่างชานเดอร์เคเตเลเล่แล้วก็อเดโมรารุกมันครับช่วยสร้างสรรค์เกมในวันนี้ครับฟอร์ส่วนกับลาเชโออันดับที่สี่มีสามสิบสี่คะแนนครับที่ล่าสุดไปเยือนเรเช่แพ้สองชนะสองชนะสองประตูต่อหนึ่งครับฟอร์สุดหกเกมล่าสุดชนะสี่เกมแพ้สองเกมในลีกสี่เกมล่าสุดชนะแพ้สลับกันไปครับฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้ดีเยี่ยมครับชนะเจ็ดเกมจากสิบเกมล่าสุดในบ้านยังแข็งแกร่งครับแต่แพ้เละมาศูนย์ประตูหกอาตาลันตาอันดับจ่าฝูงครับอันดับที่หนึ่งมีสี่ สิบ คะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอมโปลีสามต่อสองฟอร์มสุดในลีกชนะสิบเอ็ดเกมติดต่อกันโหดสุดๆเลยครับแต่เกมเยือนชนะห้าเกมติดต่อกันครับในเกมนี้ครับราโชแม้ฟอร์มจะดูดีในฤดูกาลนี้ครับแต่ก็มีแป๊กๆให้เห็นไปอยู่บ่อยครับเกมนี้ในบ้านคงหวังชนะเพื่อไล่ไล่คะแนนขึ้นไปครับทีมอาตาลันต้าครับเกมนี้ประคองเกมรอเกมสวนกลับทำได้ดีอยู่แล้วเกมนี้ครับว่าอาตาลันต้าเนี่ยในความมั่นใจได้เยอะมากมากครับน่าจะสวนกลับได้ประตูอย่างแน่นอนครับสกอร์ครับอาตาลันต้าชนะสองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับอาตาลันต้าชนะครับวิเคราะห์การวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจบวันนี้ครับใครชอบก็ลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมทำการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม